สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง
ยกให้เป็นศิลปินสายมูตัวจริงอีกคนของวงการลูกทุ่งไปเลยค่ะสำหรับหนุ่มต้น ธนภัทรที่ได้ข่าวว่าเป็นสายมูถึงขั้นทำพิธีกันเลยทีเดียวค่ะ
ปกติเป็นคนเป็นสายโมเกี่ยวกับเรื่องของการแบบ สวดมนต์อยู่แล้ว และปกติตอนนี้ก็จะไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อมากก็คือเพราะพี่ต้นก็ทำพิธีเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านบางที่เขาให้พี่ต้นไปทำพิธีการแบบบวงสรวง เช่น ขึ้นบ้านใหม่ตรุษจีนไหว้เจ้าที่เนี่ยก็มีก็ก็รับอยู่ครับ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 แบบว่ารับที่ผ่านมาก็รับมาสามปีบริษัทตัวเองด้วยบริษัทเพื่อนคนที่ต่างประเทศให้ทำก็ทำแบบในสิ่งที่เราเป็น เราไม่ได้มีพิธีรีตองใหญ่ไม่ได้อะไรแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเรียนศึกษาครูบาอาจารย์อยู่ ก็ก็เราชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะให้มาเป็นแนวทางว่าสิ่งที่เราอยากได้คือความฝันหนึ่งคืออยากเป็นเจ้าพิธี ที่พิธีพิธีกรรม ต้องถ้าพราหมณ์เนี่ยสูงไปสำหรับพี่แต่ว่าถือว่าถ้าเรียนน่าน่าจะถึงขั้นนั้นถึงพราหมณ์เลยติดต่อได้เลยครับก็คือเราก็มีอัญเชิญเทวดาทั่วๆไปแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางถวายของที่เราถวายให้ท่านและบอกกล่าวให้ท่านเมตตาปราณีกับคนในบริษัทในบ้านห้างร้านต่างๆมุมอับมุมอะไรอะไรเงี้ยเราก็รู้ประมาณนี้ไม่ได้ตั้งร้านนะครับถ้าตั้งศาลเราต้องเป็นพราหมณ์ต้องมีความรู้เพราะพวกนี้ตั้งศาลหรือฐานเนี่ยหรือศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องกับดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางอันนั้นมันของสูงมากพี่ต้นอาจจะไม่ถึงแต่อนาคตถึงเพราะว่าเรากำลังจะเรียนแต่สิ่งที่ทำทุกวันสามปีเนี่ยทุกวันที่สามปีก็คือ ขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหม่ ถวายของตาม พิธีกรรมของวันนั้นๆของบริษัทนั้นเช่นตรุษจีนเปิดบริษัทย้ายบริษัททำบุญบ้าน ถวายของให้กับเทพมหาเทพอะไรเงี้ย ได้ประมาณนี้แค่นี้ครับแต่เรื่องเพลงก็ไม่ทิ้งนะครับเพลงยังเพลงต้องเกาะไว้ก่อนนะ
ยังยืนยันนะคะว่าถึงแม้จะมีอาชีพเสริมก็ไม่เคยทิ้งอาชีพศิลปิน ยังคงผลิตผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังเรื่อยๆแน่นอน
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย